สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
AskMee กลับมาแล้วค่ะ <laughs> ลากเสียงยาวนิดนึง วันนี้เราจะมาคุยประเด็นที่ ก็จะเรียกว่าอยู่ในกระแสมาโดยตลอดนะ ตลอดทั้งปีที่แล้วด้วย แล้วปีนี้ก็ยังคงอยู่ด้วยนะ กับตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า คริปโตเคอเรนซีแน่หลายคนอยากรู้ว่า
คลิป
ทำไมปุ้นทำได้
ปุ้นว่าคลิปเนี้ยปุ้นว่าคลิปเนี้ยโดยที่ยังไม่ออกเลยนะปุ้นว่าคลิปเนี้ยยอดวิวต้องดี
อาจจะมีคนมาค้นหาเยอะอะไรอย่างนี้
เรียกยอดเอามาคนค้นหา
มันเป็นคำถามที่พี่อยากถามปุ้นมานานมากแล้วด้วย เพราะว่าไอ้ตัวที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ ค่อนข้างสร้างกระแสให้กับคนสนใจอยากลงทุนเยอะ อย่างพี่เองคนรอบตัวมาถามเรื่องคริปโตเคอเรนซีเยอะมาก เห็นคนที่แบบไม่คิดว่าเขาจะลงทุนน่ะ แต่ไปเปิดพอร์ตเพื่อซื้อบิตคอยน์กันน่ะ เยอะมากปุ้น คือเอาง่ายๆคนมาถามพี่ปีละ10คนอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือ10คนเนี่ย ถามเพื่อจะไปลงทุนในตัวบิตคอยน์อ่ะปาไปแล้ว 8-9 คนนะ
อืม
8.5 คือมีคนนึงแบบไม่ได้ชัดเจนแต่คิดว่าน่าจะใช่อะไรอย่างนั้น
อืม อืมอืม
ก็เลยถามปุ้นฐานะที่เป็นนักวางแผนการเงิน ปุ้นมองคริปโตยังไงบ้าง
จริงๆคำถามเนี้ยปุ้นเองก็ถูกถามเยอะแล้วก็ปุ้นก็ไม่ค่อยได้ตอบแบบ Public แบบเนี้ยเท่าไหร่เพราะว่า หนูคิดว่าการจะตอบคำถามนี้เนี่ยหนึ่งคืออย่างน้อยๆเราต้องรู้เข้าใจเพียงพอกับสิ่งเนี้ยไอ้คำว่า cryptocurrency เนี่ย ระดับหนึ่งหนูก็ไม่กล้าตอบว่าตัวเองรู้แบบดีเท่าแต่ท่านที่อยู่ในโลกมากมายนะคะ
อื่นนี้
เพราะว่าเรามองเขาเป็น alternative asset ชิ้นหนึ่งในมุมของการวางแผนการเงิน แล้วก็ ปุ้นอยากให้ทุกคนถามตัวเองกลับที่มีคำถามเนี้ยว่าเอ้ยลงทุนคริปโตดีไหมอะไรเงี้ย ให้ถามตัวเองกลับนิดนึงเพราะปุ้นถามกลับเสมอว่าอะไรทำให้สนใจสิ่งนี้
เราถามคล้ายๆกัน
อะไรทำให้สนใจสิ่งนี้
พี่เลยจะมี sample คำตอบให้ปุ้นได้
มา
ส่วนใหญ่คนจะตอบว่าก็เห็นคนลงทุนเยอะ
ผลตอบแทนดี
แล้วก็ ผลตอบแทนมันดีมากเลย แล้วเราก็ไม่มีงานทำ จะเป็นคำตอบแพทเทิร์นประมาณนี้ พอมันว่างสนใจลงทุน แล้วไปหาอะไรที่มันได้ผลตอบแทนดี ก็เลยมาเจอคำตอบว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเอง
อ๋อ โอเค คือปุ้นเป็นห่วงเวลาตอบเวลาถ้าได้คำตอบแบบนี้จะเป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่ได้มาในมุมแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีความเข้าใจใน asset น้อยไปหน่อยนิดนึงเท่าที่ฟังเนี่ยคือยังไม่รู้เลยว่าตกลงมันคือ
อะไร
อะไรประโยชน์ของมันคืออะไรในการมีสิ่งนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนมันฟังแล้วมันเหมือนนิทานเลยพี่อ๋อเหมือนกำลังเป็นหิ่งห้อยเป็นเม่ากำลังเหงาเหงาอยู่ตามหากองไฟเห็นไฟเอ้าบินเข้าไปเลยจ้า เหมือนนิทานเมา
อันนี้บอกกันนะทุกคนว่าที่พูดกันเนี่ยเราพูดในแง่ basic ของคนที่ไม่มีความรู้การลงทุนแล้วมาถามนะ
ใช่เพราะฉะนั้นปุ้นก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ อย่างน้อยๆเราควรจะเข้าใจก่อนว่าประโยชน์ของการมีคริปโตเคอเรนซีคืออะไรเหมือนประโยชน์ของการมีหุ้นสามัญคืออะไร
อ่า ดีดีคำตอบนี้ดี
ถูกปะเพราะว่าหุ้นสามัญมันก็คือการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราคาดหวังการเติบโตในธุรกิจนั้นๆหวังว่าเขาสามารถตอบโจทย์ผู้คนทำธุรกิจออกไปสามารถขายสินค้าบริการได้ดีขึ้น
มีกำไร
มีกำไรอ่ะเราก็คือถึงเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นสามัญถูกไหมถ้าเราไม่เห็นสิ่งนี้เราก็ไม่อยากไปถือหุ้นสามัญถูกไหมพี่เราก็ไม่อยากจะเอาเงินเราไปยุ่งข้องเกี่ยวอะไรกับเขาในทางกลับกันในโลกคริปโตอ่ะปุ้นก็คิดว่าอย่างน้อยๆเราก็ควรจะเข้าใจอ่ะว่าแล้วประโยชน์ของการถือคริปโตอ่ะคืออะไรในมุมของการเป็นนักวางแผนการเงินสิ่งหนึ่งเขาก็มองว่าโอเคคริปโตเคอเรนซีถือเป็น alternative asset นะแต่ alternative asset เนี้ยจากการ run data ทางสถิติมาแล้วเนี่ย alternative asset เนี้ยไม่ได้มี correlation ที่ช่วยในการจัดพอร์ตเท่าไหร่ คำว่า correlation ที่ช่วยในการจัดพอร์ตเช่นการถือตราสารหนี้คู่กับหุ้นมี correlation ความสัมพันธ์กันเนี่ย
อืม
ที่ช่วยในการจัดพอร์ตเพราะว่าในวันที่หุ้นตกบอนด์มักจะขึ้นประมาณนี้นะคอนเซ็ปต์ง่ายๆหรือการถือทองคำ
อืม
ช่วยในการจัดพอร์ตโอเคมันช่วยเพราะว่าในวันที่โลกมันเกิดวิกฤตทองคำจะขึ้นดี
อืม
แต่ว่าในทางคริปโตเคอเรนซีปัจจุบันเนี้ยเขามีการ run Data การเคลื่อนไหวของราคากันมาก็จะพบว่าคริปโตเนี่ยไม่ได้มีส่วนช่วยในการวางพอร์ตหรือจัดพอร์ตให้พอร์ตมีความผันผวนน้อยลง
อืม
อันเนี้ย drop ไป แต่ว่าปุ้นกลับมองว่าในมุมของคนแนะนำเนี่ยปุ้นมองว่าสิ่งนี้ในเชิงของ value ของมันอ่ะ มันอยู่ที่การใช้งาน
อืม
โลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกของดิจิทัลแบบปฏิเสธไม่ได้
ใช่
การใช้งานตัว digital currency แล้วก็ currency แต่ละตัวเขามี network การใช้อ่ะไม่เหมือนกัน เราควรจะเข้าใจ network ของเหรียญแต่ละเหรียญสักนิดนึงประโยชน์ของ Bitcoin หลักๆมันคือการ transfer เงิน Bitcoin มีความแข็งแรงเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าเฮ้ยอีกหน่อยการ transfer เงินระหว่างไทยกับลอนดอนเนี่ยมันแบบใช้ระยะเวลาเพียงแค่เสี้ยววิอ่ะไม่กี่วินาทีเงินก็ถึงแล้วกด address ข้ามกันไปมาอะไรเงี้ยเฮ้ยถ้าเกิดเรามองว่านี่คือเทรนด์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นการถือ Bitcoin เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้
ที่ถูกต้อง
พอร์ตเราเกิด value ตามเทรนด์ของเศรษฐกิจของธุรกิจได้ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นปุ้นอยากจะฝากว่าเฮ้ยมันควรจะเข้าใจ network ของเหรียญแต่ละเหรียญการใช้งานมันด้วยเพราะว่า value ของเหรียญอยู่ที่ network ของผู้ใช้งานอันเนี้ยต้องเข้าใจจุดนี้เป็นจุดหนึ่งแต่ว่าคราวนี้ขอลงลึกนิดนึงในการให้คำแนะนำตามช่วงอายุ คือถ้าเป็นคน gen ใหม่อย่างเราอ้าว
ได้ <chuckles>
พูดเองก็เขินเองเกาหัวด้วยเขินเขิน
เอาหัว อืม อ่ะ
ถ้าเป็นคน gen ใหม่ปุ้นคิดว่านี่คือสิ่งที่ควรจะหาความรู้
อืม
หาความรู้จากหนังสือก็ได้เดี๋ยวนี้มีหนังสือ หลายเล่มจากช่อง Channel YouTube แต่หาความรู้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งกระโจนใจเย็นๆหาความรู้แล้วก็ใช้เงินส่วนน้อย ของเราเข้าไปลองทันทีที่เราพอจะเข้าใจมันแล้วแล้วเราก็เข้าใจ Story Network ของเหรียญแล้วอ่ะเข้าไปลองเข้าไปลงทุนดูใช้เงินส่วนน้อยของเราในการเก็บออมเข้าไปลองเล่นดูปุ้นคิดว่านี่คือสิ่งที่ปุ้นค่อนข้าง recommend กับคนที่อยู่ในช่วงวัยกำลังสร้าง growth กำลัง accumulate สะสมเงิน ปุ้นคิดว่าปุ้นแนะนำนะถ้าถามว่าแนะนำไหมแนะนำเพราะว่ามันเป็นโลกที่ปุ้นว่าน่าจะมา
โอเคแล้วถ้า
เราน่าจะปฏิเสธโลกสองมิติปุ้นไม่คิดว่ามันจะแทนที่อันใดอันนึงนะเคยคุยเรื่องนี้ไปกับพี่คนหนึ่งเหมือนกันว่าคิดว่าโลกของการเงินที่เป็นดิจิตอลกับที่เป็นtraditional
อืม
เนี่ยมันจะเดินกันเหมือนโลกสื่อ มันจะมีสื่อออนไลน์สื่อออฟไลน์แบบเดินไปคู่ขนานอ่ะ
อืม
ใช่กับ traditional ที่มันจะเดินไปด้วยกันอ่ะ ปุ้นคิดว่าเราน่าจะเห็นเป็นภาพนี้ที่ไม่ใช่อะไรแทนกัน แบบ 100%
ไม่ได้ล้มหายไปจาก
ใช่เหมือนโลกการค้าออนไลน์อ่ะที่เราก็ยังคงชอบเดินห้างบ้างแล้วเราก็ยังคงกดผ่าน
สื่อออนไลน์
Lazada Shopee บ้างคือมันจะผสานไปด้วยกันประมาณนี้อ่ะหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นภาพนี้ในระยะเวลาสัก5 ปี ช่วงนี้แล้วกันที่ตัวเองมองเห็นนะอืม
โอเคพี่ว่ามันทำไอ้คริปโตเคอเรนซีมันทำให้เกิดคำว่า new normal ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะมันมาพร้อมๆเออจริงๆอ่ะมันเกิดมาก่อนหน้าโควิดแหละแต่ก็ต้องยอมรับว่าโควิดมันเป็นตัวเร่งทำให้คนแบบหันมาให้ความสนใจแล้วก็ใช้งานตัวคริปโตเคอเรนซีที่มากขึ้น
อืม
แล้วก็เห็นถึงกระแสที่เกิดขึ้นเยอะจริงๆมันก็เลยไม่แปลกที่จะมีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นมากมายแต่สุดท้ายอะค่ะมันอย่างที่เรา
อืม
recap กันไปในปี 2021อะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะมันจะดีแน่นอนถ้าคุณมีความเข้าใจ มันจะดีแน่นอนถ้าเราใช้เขาให้ตรงกับ ความต้องการของเรากับความเสี่ยงที่เรารับได้แต่มันจะไม่ดีแน่นอนถ้าเราเอาเขามาใช้มากเกินกว่าความรู้ความเข้าใจที่เรามี
อืม
อันนี้เป็น concept ง่ายๆของทุกสินทรัพย์เลยเนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามแต่ถ้าเกิดสมมติใครสนใจแล้วไปหาความรู้แล้วเกิดจนเป็นความเข้าใจ ทำไปเถอะ
อืม
มันไม่มีอะไรที่มันผิดถูก 100% แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันจะมั่นคงแน่นอน 100% ด้วยโอเคไหม
อ่ะคราวนี้อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คือกลุ่มแบบคนกลุ่มเกษียณน่ะ
ใช่อ๋อเราแบบเงินเยอะแล้ว
เรื่องของคริปโตอะไรอย่างเงี้ย ปุ้นจะฝากภาพนี้ไว้ละกันค่ะก็คือว่าปุ้นมองภาพปุ้นชอบพูดแบบนี้เมื่อก่อนไม่มีคริปโตอ่ะตัวเองชอบพูดว่า สินค้าเกษียณเนี่ยมันจะมีอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ชื่อว่าน้ำนิ่งน้ำนิ่งเนี่ยก็คือพวกประกันบำนาญ
อืม
หรือพวกระบบบำนาญที่คุณมีคือมันมาแน่ๆมาชัวร์ๆเป็นน้ำนิ่งที่คุณพึ่งพาได้นะคะอีกอันนึงเป็นน้ำขึ้นน้ำลง
นอนมา
อันเนี้ยเป็นพวกหุ้นกองทุนหุ้นอะไรที่มีความเสี่ยงอะอะไรที่มันผันผวนเนี่ยมันเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงคริปโตเนี่ยคุณให้นิยามใหม่มันเหมือนสึนามิ
โอ้โห
เวลามันลงมันหายทั้งหาดเลยนะ
ว่าหายไปยิ่งกว่าหาดปุ้นมันลงไปในทะเลเลย
มันหายไปหมดเลยแต่เวลามันขึ้นเนี่ยมันโถมขึ้นมาแบบ
เสียนะ
ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันเพราะฉะนั้นปุ้นเลยคิดว่า คนที่เป็นวัยเกษียณถ้าเราไม่ได้มี buffer น้ำนิ่งน้ำขึ้นน้ำลงที่มันหนาพอที่มันมากพอเนี่ยการจะไปลงน้ำสึนามิเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังสูง
ใช่ใช่
เพราะเวลาน้ำมันหายเนี่ยเราจะไม่มีน้ำกิน น้ำจะเหือดหมดเลยกลายเป็นว่า
ถูก จะสร้างน้ำใหม่ก็ยากนะ
มันไม่มี มันทันไม่ทันนะแล้วเกมการเงินของคนเกษียณอายุเนี่ยมันสร้างขึ้นมายากอ่ะมัน generate เงินยากเพราะว่าเวลามันมีไม่พอ
ถูก
เวลามีพอไม่ใช่ว่าห้ามลงนะคะ เหมือนเดิมไม่ได้ห้ามลงให้แบ่งเงินถ้าอยากลงให้แบ่งเงินแบ่งเงินแบ่งน้ำที่เรามีเนี่ยไปลงได้บ้างแต่อย่าลืมดูแล buffer ของเราด้วยดูแลน้ำของเราด้วยเป็นภาพประมาณนี้แล้วกันค่ะพี่แต่สำหรับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ของการลงทุนคริปโตแบบเบื้องต้นค่ะเป็นคำแนะนำก่อนว่าเอ้ยควรจะลงไม่ลงอะไรยังไงส่วนเรื่องของความเข้าใจเราไว้เราว่ากันอีกที
แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างนึงนะทุกคน โลกของคริปโต เอางี้ทุกโลกแหละมันมีทั้งขาวและดำ คือหมายถึงว่าคริปโตจริงๆอ่ะที่มันลงทุนแล้วอยู่บนตลาดของจริงมันก็มีแต่มันก็จะมีบางคนที่อาจจะเอามาอาศัยช่องโหว่แล้วก็ใช้คำว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยในการทำตัวเหมือนเป็นมิจฉาชีพอันนี้ระวังไว้นะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วอย่างคนรอบๆตัวพี่แต่บางทีก็มีเหมือนกันที่แบบเอามาปรึกษาว่าเจอแบบอารมณ์ว่าเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีตัวนี้นะแล้วก็จะเดี๋ยวให้ปันผลกลับมา ช่วงแรกๆมันก็ได้แล้วก็ได้แบบโอ้โหปันผลทีสมมติลงไป 10,000 ได้กลับมา 20,000 นั่นคือ 100% ไง ลงไป2ได้4ลงไป4ได้8ลงไปแสนได้ 200,000 แต่พอแบบมันมากๆเข้าอะค่ะ มันคือกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ได้ พูดไม่ชัดอีกแล้วในเทปนี้ระวังไว้หน่อยละกันนะคะก่อนจะไปลงทุนใดก็ตามศึกษาทำความเข้าใจไว้มันจะเป็น barrier ที่ดีให้กับทุกคนได้แล้วก็หวังว่าการดูรายการของพวกเราทั้งสองคนจะเป็นอีกหนึ่ง barrier เล็กๆที่ทำให้ทุกคนเนี่ยลงทุนได้อย่างมีความสุขแล้วเดี๋ยวไว้มาสร้าง barrier กันใหม่ในเรื่องหน้าเนาะสำหรับเทปวันนี้ทั้งแต่และก็ข้าวปุ้นขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครมีคำถามอย่าลืมส่งมาที่
add ไลน์นะคะ @MeeMoney นะคะหรือว่าจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะจะมีการทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็ add friend เพิ่มเพื่อนกันได้เพื่อติดต่อสอบถามถามคำถามเข้ามาในรายการ AskMee แบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ส่งคำถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ